สวัสดีค่ะ วันนี้จูก็จะพามาปอก แก้วมังกรนะคะ ดูถุงมือนะคะ วันนี้ซื้อไม่ทันจริงๆ ใช้ถุงมือพลาสติกไปก่อนนะคะ เราจะเลาะเปลือกข้างนอกออกก่อนนะคะ เลาะออกให้หมดนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ ตัดเพื่อจะตกแต่งเป็นหัวจานของผลไม้นะคะ พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ตัดแบ่งครึ่งนะคะ เอาลักษณะรูปทรงตามที่เราชอบเลยนะคะ หลังจากที่เราแบ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการตกแต่งนะคะ สังเกตดูนะคะ เวลาที่จูสอนนี่จะ ไม่ค่อยใช้มีดแกะสลักทำนะคะ เพราะว่ามันจะเสียเวลานะคะ ในการปอกกว่าจะได้กินก็คือผลไม้มันก็ช้ำไปแล้วอะค่ะ ปอกแก้วมังกรลายนี้นะคะ เราจะสามารถโชว์ได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วแต่ความชอบของเราเลย สำหรับในการปอกผลไม้นะคะ เราไม่ต้องไปเรื่องเยอะกับมันนะคะ เพราะว่าจะทำให้มันช้ำ ถ้าผลไม้มันช้ำเนี่ย มันจะทำให้ผลไม้ไม่อร่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ เวลาเรามองไกลๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการ ตกแต่งนะคะ แล้วแต่เราจะตกแต่งเลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ อันนี้เราเอาวัสดุ ใกล้บ้านที่จูมีนะคะ เราอยากจะใส่ดอกอะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะ อันนี้เป็นการตกแต่งนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ใช้ใบผักชีนะคะ พอดีว่าในตู้มีผักชีพอดี เราอยากจะใส่ดอกไม้ตรงนี้ก็ได้นะคะ เราไม่ต้องไปแกะให้มัน ลำบากก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ใส่ มาแบบนี้นะคะ เราจะ วางตรงนี้ตรงกลางก็ได้นะคะ แล้วก็ แล้วแต่เราจะจัดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่เราแกะไว้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เวลาหงายขึ้นเนี่ย มันจะเห็นลายข้างๆนี้ เห็นไหมคะ มันจะเห็นลาย ซึ่งมันจะไม่ยาก ถ้าเราไม่ต้องทำตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราจะไม่โชว์ด้านหลัง แต่ว่าเราจะโชว์ด้านหลังก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ รอบๆจานเลย แบบนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่เราจะ create นะคะ ว่าเราอยากแต่ง ในลักษณะไหน ถ้าเราหงายขึ้นนะคะเพื่อนๆ มันก็จะเห็น เป็นแบบนี้นะคะ เป็นช่อแบบนี้ เราจะใส่ผลไม้อะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เราจะ